Popcorn XPC กันครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่น Blox fruit เถื่อนกันนะฮะ หลังจากที่ Blox fruit เป็นแบบนี้ฮะ เราก็จะมาเล่นเถื่อนกัน Blox fruit แบบไหนกันครับ เรามาพิมพ์กันนะว่า Blox fruit Blox fruit อันนี้คือของอันแท้เลยนะทุกคน แล้วเราจะมาเล่น แบบ ของแบบ Blox fruit เถื่อน เขาเรียกกันแบบนี้ค่ะ อันนี้คืออะไรนี่ Blox fruit แต่ดีมาก เราลองเข้าไปดูกัน อันนี้ก็คือ Blox fruit เถื่อน อีเวนต์มังกรฟรีจำกัด จุดสลับ นี่เหรอ นี่เหรอที่เขาบอกว่าแจกฟรี โอ้ย รออะไรกินตีว้าวเห็นไหมมังกรฟรี โอ้โห อันนี้มันคืออะไรทุกคนคือผมไม่เข้าใจ เฮ้ย โอ้ my god ผมไม่เคยมีผลมังกร ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มันเล่นแล้ว แล้วมันเหมือนเลย เฮ้ย skill เหมือนเลยทุกคน แล้ว skill ที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ย เหมือนเด๊ะๆเลย ปัง เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god แล้ว skill สองอ่ะ ฮึบ โอ้ โอ้ my god ทุกคนเหมือนมาก โอ้ my god เราจะมาใช้มังกรบินกันวิ โอ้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  ข้อเสียคือมันหนัก มันขึ้นไปไม่ได้ แป๊บนึงนะทุกคน มันดูหลัก คุณภาพกราฟิก ปัง เว้ย ผมโดนแล้ว ผมตาย ผมอยากเลย อุ้ยใช้อะไรแล้วกัน ไม่ได้ก็ต้องใช้ของผม ไม่ใช่ของเรามือนะ อะไรเนี่ยทุกคน ผมจะเก็บ โอ้ย ผมมีผลมังกร มันคือมังกร ถึงสองคนจะตายจะเป็น โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ว่าไปเซิร์ฟวีในนี้มันกี่บาท อย่างน้อยเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวของเขาเนี่ยก็ยังฟรีนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันต่อเลย ได้ผลมังกรอีกแล้ว จะเก็บไม่ได้ด้วย แล้วผมไม่อยากเก็บมังกรนะผมชอบมังกรจีนเดี๋ยวไปดูทีหลัง skill 3เนี่ยอะไรเนี่ยการล้มสลาย อันน่าพิศวง โอ้โอ้โห โอ้ my god oh my god oh my god โอ้ทุกคนมันเดือดเดะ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 เลย skill ที่3นะ โอ้โหรุ่นเล็กเกินคือผมต้องไปเก็บมันก่อน หัวปัง ของดีมีอยู่จริงทุกคน ของดีมีอยู่จริงมันเป็นไปไม่ได้ โอ้ โอ้ มันแหลกมากเลย รู้สึกว่าเสียงผมเปลี่ยนนะเนี่ย ปัง โอ้โหนี่มันสนุกสุดใจไม่มีรถเลย วิ่งโอ้บินลงมาก็ landing บินขึ้นฟ้าเวลาลงก็ landing ของแท้ แบบนี้สำหรับ คนที่ไม่มีผลมังกร น่าจะมาแก้เครียดได้ดีนะคะ แต่ระวังหน่อยไอ้พวกที่ PVP กันนี่แหละทุกคน ผมอยากแปลงร่างแล้ว แปลงร่างเหลือล้นเลย เอ้ย ผมแปลงร่างได้แล้วแต่มันคือร่างไฮบริดใหม่ เราจะต้องแปลงร่างเป็นมังก่อยมังกู ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม โอ้ยเอา อะไรอะทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น ผมไม่ยอมคุณเลย โอ้ยอะไรเอาอย่า ลอง landing ปัง เงี้ยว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  เอ๊ะ มันยังไม่ถึงกันเหรอเนี่ยโอ้ย มันยังไม่ถึงหรอก โอ้มันถึงตั้งนานแล้วไอ้ร่างมังกรเนี่ย ฝูงกระหน่ำฟ้าขนองเลยอ่ะ เรา สูง ปัง บอกเลยผมไม่ตัวนี้โอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย เงี้ยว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  เราจะมาดูกันว่าร่างมังกรอันนี้ของเขาจะทำเหมือนไหมนะ โอ้คนมา ได้เวลาอ้ายมันเอาอีกแล้วช่วยผมด้วย บิน ฝูงกระหน่ำฟ้าคะนองวิ มาทุกคนแปลงร่างโอ้โห ทุกคนโอ้โห มันเหมือนมาก ว้าว โอ้โห โอ้สกิลเนี่ยสกิลเนี่ย สกิลเนี่ยสกิลเนี่ย โอ้โหความรัวๆไม่มีวันไอ้นี่เลยทุกคน เป็นของดีอะครับทุกคนแล้วสกิลบินนะ ต้องการพอใช้ โหทุกคนโห ถ้าเกิดว่าเราไม่ตีมอนเองไม่ใช้ด้วยอยู่ครับ เฮ้ยทุกคนถ้าผมมาเหมือนนะ ที่ปกติเหรอ เออใช่ทุกคนมีปกติได้ด้วย โอ้โห ของแท้ อะไร โหกันหน่อย โหทุกคน แปลงร่างอ้าวแปลงร่างก็คือตายเลยครับทุกคน โอ้ทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับทุกคน ผมอาจจะเสียงเปลี่ยนก็ได้นะ ไม่ไหวเลย ซึ่งผมไม่ไหวเลยทุกคน ต่อไปมาร่างไฮบริด ทุกอย่างเหมือนเลยทุกอย่างเหมือนเลย นี่บินได้ไม่ได้นี่ ของแท้ทุกคน ใครที่ไม่มีผลมังกรเนี่ยผมแนะนำเลยนะ แบบนี้ทุกคน Blox fruit แต่อะไรนะ Blox fruit ครับแต่ดีมากอ่ะดีจริงครับทุกคนดีจริงดีจริง ก็สำหรับแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย